หืม เก็บด้วยนะเนี่ย เห็นไหม หนูจะเล่นอะไรล่ะ โอ้ย เอาดูซิมีอะไรน่าเล่นเอา หนูจะเล่นอะไรครับ
หมี
ครับเออพี่อาร์มจะเล่นอะไรเนี่ย
เล็กคอ
เราจะเก็บไหม
ดูเล็ก
หนูจะเก็บไหม
คอ ดูเล็กเล็กคอ ดูเล็กเล็กคอ
พี่อาร์มจะเก็บอยู่ใช่ไหม
ดูเล็กเล็กคอ
เอา ดูเองจะเล่นอะไรครับ มีอะไรน่าเล่นนะ
ดูเล็กเล็กคอ คือเล็กเล็กคอตอน
ทำเองนะพ่อไม่ช่วยนะ
ดูเล็กคอ เท มันพ่อเราเทตัวหน่อย
อะไรครับ หืม
เทลอง
เท
เท
ก็นี่ไงเทแล้วนี่ไงเอา เอามีอะไร
ว้า
อ่ะทีนี้เล่นแล้วเก็บนะครับ เล่นหนูเราต้องเก็บนะครับ
เรา
มีอะไรบ้างไดโนเสาร์
มีว่างแล้ว
ไดโนเสาร์มีอะไรบ้างอีก
มีว่าง
หืมมีอะไรอีกครับ
มีว่างอีก
ไหนพี่อาร์มเห็นอะไรบ้าง
จะ ทำ
อ่าตัวต่อตัวต่อ
แมง แมงแมงที่เต่า
หนึ่งกี่เต่า
แมงที่เต่า แมงที่เต่า แมงที่เต่า
มีใครจะมาเล่นกับพี่อาร์มไหมเนี่ยหืม พี่อาร์มจะเล่นคนเดียวเลยเนี่ย ไหนมันมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะครับ
กับไปบอก
มีอะไรบ้างเอ่ยของเล่นเนี่ย
มันที่เต่าบิน
แมงกี้เต่าบิน โอ
ไม่ที่เต่า
้ โอ้รถรถรถ
อุ้ยมันที่เต่าของจริง
อืม
มันที่เต่า มันคือมันที่เต่าของมัน ของ นี่ นี่แมง
ไหน
แมงพัน
โอ้ตัวใหญ่ไหม
สวยมาก
ตัวใหญ่มากเลย
กูนี่มันปีกของมัน
โอ
ไม่ใช่
้
มัน คือไป มันที่เต่า
ครับ
ให้กงแมงที่เต่า นม
ของเล่นเยอะเลยเนี่ย มาจากไหนบ้างเนี่ย
อุ้ยไปที่เตาตาย
โอ้ แมงขี้เต่า มีแมงอื่นอีกไหมเนี่ย
ถ่ายรูปได้แล้ว วิววิว
ครับ มีอะไรนะ โอ้ มีไดโนเสาร์ด้วย มีไดโนเสาร์ด้วย เสร็จจากนี้จะไปไหนต่อเนี่ย
ปลาคัน
โอ้ปลา
ปลาไข่ ปลากระเบน
ปลากระเบน เมื่อกี้ไปดูปลามาใช่ไหม พี่อาร์มไปดูปลาใช่ไหม
กระแบกระเบน กบกระเบน
อืม ปลากระเบน เอาละเดี๋ยวเล่นแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวหนูจะไปนอนใช่ไหม นอนถึงเวลานอนแล้วเป็นเด็กต้องนอน ตอนกลางวันด้วย
ต้องนอน เป็นก็เป็นกัน
ครับ อ่ะ เดี๋ยวลาหน่อยครับ อู้ แปรงฟัน อู้ สกปรก สกปรก เดี๋ยวค่อยไปแปรงในห้องน้ำครับ โอเค บ๊ายบาย